ที่ออกโยกออกมา
ออกโยกออกมาจากบอนด์ไปที่ทอง
US Treasury ไปที่ทอง ทองก็จะขึ้น 5,000 ความไม่เชื่อมั่นในนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เรื่องนโยบายภาษีอะไรต่างๆ ทั้งหลายเนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยออกจาก US assets นั่นเองทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ดูเหมือนว่าทองคำเนี่ย
ทองคำเนี่ยแพงขึ้น
แพงขึ้นจริงๆ แล้วทองคำมันก็อยู่ของมันเอง การถือครองทองคำ
ค่ะ
แซงหน้าการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐของธนาคารกลางทั่วโลก
พันธบัตร ค่ะ
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1996
96
นี่คือการประเมินของ
ค่ะ
Goldman Sach บอกว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะไปถึงระดับ 5,000 เหรียญก็ได้นะครับ
ค่ะ
โดยที่นักลงทุนเนี่ยจะได้รับประโยชน์ นี่คือสิ่งที่ Goldman Sach แนะนำจากการ diversify หรือว่ากระจายความเสี่ยงกระจายพอร์ตการลงทุนเข้าไปถือทองคำมากยิ่งขึ้น เหมือนกับที่ธนาคารกลางต่างๆ ทั้งหลายได้กำลังทำอยู่นะครับ
ค่ะ
โดยมองว่าระดับ 4,000 เหรียญเนี่ยจะไปได้นะครับช่วงกลางปี
อือฮึ ค่ะ
2026 หรือว่ามากไปกว่านั้นนะครับอาจจะไปได้ถึง 4,500 เหรียญก็ได้ นี่คือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสะท้อนถึงอะไร
อือฮึ
สะท้อนถึงตลาด
ค่ะ
ETF ทองคำนะครับ
ค่ะ
Exchange Traded Fund ของทองคำเนี่ยยังมีขนาดที่เล็กอยู่เมื่อเทียบกับ Treasuries นะครับตลาดที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาคือตลาดบอนด์
อืม อืมค่ะ บอนด์
ของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ 28 ล้านล้านเหรียญอยู่นะครับถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ 27 28 ล้านล้าน นักลงทุนส่วนมากไปถือบอนด์ Treasuries เนี่ยทรัพย์สินที่ถือว่ามีความเสี่ยงน้อยที่สุดใช่ไหมสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็คือพวกหุ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สินทรัพย์ที่ มองว่าไม่ค่อยมีความเสี่ยงนะครับก็คือ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแต่ที่ถ้าหากว่าตอนนี้หลายคนมองว่าไม่มั่นใจในตลาดบอนด์ของสหรัฐเพราะว่าโอ้โหนี่เพิ่มสูงอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ37
บอนด์ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ล้านล้านกว่าแล้วแล้วไม่มีวี่แววว่าจะ สามารถที่จะชำระหนี้ได้ ถ้าหากว่ามีการกระจายนะครับการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ เข้าไปในทองคำโดยเฉพาะยิ่งเข้าไปในตลาด ETF นะครับ ETF ของทองคำ
ค่ะ
ถ้าเข้าไปเพียงแค่ 1% นะครับ
อืม
1% ของ Treasury
ค่ะ
นะครับ แค่ 1% ออกมาแค่นั้นเอง ก็จะมีแรงสามารถจะผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปถึงระดับ
ค่ะ
5,000 เหรียญ
อืม
ต่อออนซ์ได้นี่คือแค่
แค่ 1%
1% ที่ออกโยกออกมา
ออกโยกออกมาจากบอนด์
โยกออกมาตลาด
เข้า ไปที่ทอง
US Treasury ไปที่ทอง ทองก็จะขึ้น 5,000 นี่คือการประเมินของ Goldman Sach ครับ
อือฮึค่ะมาดูความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ทองคำรายอื่นบ้างนะคะ อย่างอลัสเตียแมคคลอสนะคะ ก็บอกว่าเมื่อสกุลเงินลดค่าลงนั้น ผู้คนจะตระหนักจริงๆ ก็ต่อเมื่อช่วงท้ายๆ บอกว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่แค่ราคาสินค้าขึ้น แต่ว่ามันเป็นสกุลเงินของฉันต่างหากที่ค่ามันเสื่อมลง แล้วก็จะทำยังไงดีนะคะ รวมไปถึงทางเซเลนเต้ด้วยนะคะ ก็มีการเตือนนะคะว่า ราคาทองนั้นน่าจะขึ้นไปถึงระดับ10,000เหรียญต่อออนซ์เลยทีเดียวค่ะคุณทนง
ครับ นี่คือการมองของนักวิเคราะห์ส่วนมาก ซึ่งแทบที่จะเป็น consensus แหละฉันทามตินะครับเห็นพ้องกันว่าทิศทางของดอลลาร์ต่อไปคืออ่อนค่าลง
ค่ะ
เขามองว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้ดอลลาร์อ่อนค่า เพื่อที่จะอะไรประการแรกลดการขาดดุล ถ้าหากว่าดอลลาร์อ่อนมากๆ สินค้าแพง
ค่ะ
นะผู้บริโภคหรือว่าผู้นำเข้าเนี่ยจะลด การนำเข้าโดยปริยาย ซึ่งจะช่วยการแก้ไขปัญหา macro แต่ว่ามันจะเจ็บปวดนะวิธีการนี้นะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันการลดดอกเบี้ยลงไปเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงหนี้ที่สูงเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ความไม่เชื่อมั่นในนโยบายของทางด้านรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์เรื่องนโยบายภาษีอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยออกจาก US assets นั่นเองก็ทำให้ดอลลาร์อ่อน เมื่อเป็นเช่นนี้ดอลลาร์อ่อนลงไป ค่าเงินอ่อนไปเนี่ยนะฮะ คนก็บอกว่าเอ๊ะถ้าถือไปเนี่ยก็ยิ่งจะขาดทุนอยู่เฉยๆนะขาดทุนเลยทีเดียวแปลงมาเป็น
ค่ะ ทองคำ
ทองคำไม่ดีกว่าหรือเพราะว่าทองคำกับดอลลาร์เนี่ยเป็นปฏิปักษ์กัน ทั้งๆที่ทองคำมันก็อยู่ของมันอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับแต่ว่าราคาทองคำที่จะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินต่างหากแต่ว่าในกรณีนี้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่า ทองคำเนี่ย
ทองคำเนี่ยแพงขึ้น
แพงขึ้นจริงๆแล้วทองคำมันก็อยู่ของมันเองมันเป็นเงินนะมันก็เป็น แท่งสีเหลืองๆของมันเองครับ
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันอ่อนเสื่อมลงก็คือเงินค่าเงินต่างหากที่มันเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆใช่ค่ะเมื่อเราเห็นราคาทองที่ทำ
ค่าเงินต่างหาก เมื่อเอามาเทียบครับ
New High อย่างต่อเนื่องในปีนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงคาดการณ์จากหลายๆสำนักที่บอกว่าโอ้โหมีโอกาสจะไปแตะ 4,000 5,000 หมื่นเหรียญก็มีบางคนพูดแบบนั้นนะคะแต่ว่าลองมาดูรายงานของทาง CNN ซึ่งเขารายงานไว้เมื่อปี 2015 นะคะเดือนกรกฎาคมนะคะก็บอกว่าเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีนะคะราคาทองนี่จะร่วงลงนะคะมาที่350เหรียญต่อออนซ์แค่นั้นเองค่ะนี่
ครับ
CNN รายงาน
เชื่ออะไรไหมสำนักข่าว CNN บางคนเรียกว่าสำนักข่าว CNN
นะ
ก็นี่แหละก็คือ
ค่ะ
ถ้าหากว่าอ่านข่าวของ CNN อ่านข่าวของ The Financial Times นะครับซึ่งเป็น
ค่ะค่ะ
หนังสือพิมพ์ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินที่บอกว่าน่าเชื่อถือเนี่ยต่างก็มองทองคำในแง่ลบมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีผมว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของพวก
ค่ะ
กลุ่มนายธนาคาร Wall Street หรือว่าลอนดอนเนี่ยที่ต้องการที่จะด้อยค่าทองคำเพราะว่าต้องการที่จะ
ดอลลาร์
ชูดอลลาร์
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐแทนนะครับตลอดระยะเวลาหลายสิบปี
ค่ะ
ที่ผ่านมาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถือว่าเป็น asset เนี่ย ชั้นนำ ที่มีความมั่นคงมากที่สุดเลยทีเดียว ที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ให้ผลตอบแทนใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันถ้าถือทองคำเนี่ยจะไม่ให้ผลตอบแทน แต่ว่าทองคำเนี่ยถูกกดนะครับ
ค่ะ
ตามกลไกของพวก bullion bank นะครับซึ่งเป็นกลุ่มธนาคารที่ เล่นทองคำกระดาษและพยายามกดราคาทองคำไม่ให้สะท้อนความเป็นจริง แต่การทำเช่นนี้
อืม
เป็นเวลาหลายสิบปีมาถึงจุดๆนี้แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่สามารถที่จะอั้นได้อีกต่อไป
อืม
เนื่องจากว่า macro สภาพของ macro ต่างๆ ทั้งหลายนี้ไม่สนับสนุนโดยเฉพาะยิ่งหนี้นะครับไม่เพียงแต่หนี้ของอเมริกาหนี้ของทางด้านรัฐบาลในยุโรปนะครับหนี้ของส่วนในภาคของส่วนเอกชนนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ดีด้วย จึงทำให้ พลังต่างๆ ทั้งหลาย resource ต่างๆ ทั้งหลายเนี่ยในการที่จะควบคุมกลไกของราคาทองทำได้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม
อืม
BRICS ใช่ไหมอย่างที่เราทราบกันพยายามที่จะออกมาจากระบบเนี้ยกลไกที่ถูกผูกขาดกลไกที่ถูกควบคุมเนี่ยแล้วก็ไม่สนใจเนี่ยก็ค่อยๆเก็บทองค่อยๆซื้อทองมานะฮะท้ายที่สุดมานะครับในเรื่องของระบบการเงินอย่างที่เขาบอกกัน
ค่ะ อืม
ผู้ใดมีทองคำผู้นั้นจะเป็นผู้ที่เขียนกฎเกณฑ์ของระบบการเงินโลกครับ
อืมค่ะนะคะทีนี้เนี่ยมันมีสัญญาณที่ชัดเจนนะคะว่าเรื่องของทองคำนั้นก็เป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ยนะคะก็คือมีรายงานนะคะว่าตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกนี้ถือครองทองคำมากกว่าพันธบัตรสหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบ30ปีเลยนะคะคุณทนง
โอ้โห ชาร์ตนี้เป็นชาร์ตที่
ค่ะ
ในวงการทองคำนะครับมีการว่อนมากที่สุด
ค่ะ
ถือว่าเป็นไวรัลเลยทีเดียวนะครับในตลาดเงินแวดวงของตลาดเงินในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันชี้เห็นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่า สินทรัพย์ ราคาของทองคำเนี่ยกำลังกลับคืนมา
อืม
เป็นสินทรัพย์หลัก
ค่ะ
ของ ธนาคารกลางนะครับเดิมทีเนี่ยในช่วงยุคของมาตรฐานทองคำเนี่ยธนาคารกลางจะถือทองคำเป็น
ธนาคารกลางค่ะ
reserve ของตัวเอง
ค่ะ
นะครับ reserve นี้ถือว่าเป็นความมั่งคั่งของประเทศ เอาไว้หนุนพันธบัตรของตัวเองนะครับเวลาค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยเวลา settlement กันก็เอาทองคำ settlement แต่หลังจากที่โลกเรายกเลิกระบบมาตรฐานทองคำสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 1971 ใช่ไหมฮะยกเลิกมาตรฐานทองคำหลังจากนั้นก็มีการโปรโมทนะครับพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐซึ่งเป็นหนี้นะครับเป็น
ค่ะ
IOU ของรัฐบาลสหรัฐออกมา
ค่ะ
ให้ธนาคารกลางเนี่ยลดการถือทองคำหันไปถือพันธบัตรรัฐบาลแทน
พันธบัตร
โดยบอกว่าทองคำถือไปไม่มีประโยชน์
อืม
เก็บตรงไหนนะมีตู้ เซฟมีตู้นิรภัย
อืม อืม
ส่วนมากก็มาฝากเรากันแล้วกันก็ไปฝากที่นิวยอร์กไปฝากที่ลอนดอนเขาจะได้
อืม
manipulate อะไรได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการ
ค่ะ
ส่งเสริมพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้ามือรับซื้อสินค้าจากประเทศต่างๆ ทั้งหลายเมื่อ
อืม
ประเทศต่างๆหลายขายของให้อเมริกาก็ได้ดอลลาร์เอาดอลลาร์นั้นทำอะไรดอลลาร์ก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐก็รีไซเคิลใช่ไหมฮะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถือว่าเป็น
อืม พันธบัตรอืม
asset ชั้นยอดเพราะอะไรเพราะว่าเป็น collateral ใช้เป็น collateral หรือว่าเป็น หลักทรัพย์ค้ำประกันในแบงก์
ค่ะ ค่ะ
ในธนาคารกลางอะไรต่างๆทั้งหลายเวลาต้องการกู้ยืมเงินอะไรต่างๆทั้งหลายหลักทรัพย์ค้ำประกันที่ถือว่าดีที่สุด
อืม ค่ะ อืม
ก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องโอ้โหตลาดรองเนี่ยมันมีความกว้างมีความลึก
พันธบัตรสหรัฐ
นะครับมี liquid โดยเฉพาะยิ่งมี liquidity เยอะมีสภาพคล่องเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มีอัตราผลตอบแทนนะครับด้วยเหตุนี้เองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐจึงถือว่าเป็นทรัพย์สินชั้นยอดแต่ณเวลานี้นะครับเมื่อ จักรวรรดิเสื่อมลง
ค่ะ
เมื่อเศรษฐกิจของอเมริกาไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเมื่ออนาคตของสหรัฐอเมริกาไม่สดใสเหมือนเดิม
อืม
มันก็กลับมาสะท้อนที่
อืม
ฐานะทางด้านการเงินใช่ไหม
ค่ะ
Treasury ซึ่งเคยถือว่าเป็นทรัพย์สินสุดยอดตอนนี้คนก็เริ่ม ตั้งคำถามแล้ว ถือครองต่อไปเนี่ยมันจะมั่นคงปลอดภัยหรือเปล่าจะถูกอเมริกาเบี้ยวหรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่สหรัฐอเมริกาไปยึดทรัพย์สินของทางด้าน
อืม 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 รัสเซีย
รัสเซียไป 300,000 กว่าล้านใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้ดูสิแต่ก่อนเนี่ย ธนาคารนี่คือ
สีเหลืองคือทองค่ะ
ตัวเลข สีเหลืองคือทองคำ ในยุค 80 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
70 80 เนี่ยยุค 1980 เคยถุงเกือบประมาณโอ้โห
ค่ะ
75% ของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศทั้งหมดนะ
เงินทุนสำรองอืม
สมมติว่ามีอยู่100เนี่ย
ค่ะ
75% เป็นทรัพย์สินที่อยู่ในรูปของทองคำ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นค่อยๆลดมาอย่างที่ผมบอกนะครับที่อเมริกาเนี่ยหันมาหนุนให้ประเทศต่างๆทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่ง
ลด ค่ะ
IMF เนี่ยไปตามประเทศต่างๆทั้งหลายอย่าไปถือทองคำเลยไปถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดีกว่าถือพันธบัตรของกลุ่มประเทศ
อืม อืม อืม
OECD นะครับหรือว่าของยุโรปเนี่ย
อืม อืม
ก็มั่นคงเหมือนกันดีกว่าทองคำด้วยซ้ำไปทองคำถือไปไม่มีประโยชน์ก็ค่อยๆลดทองคำลดทองคำคืออะไรก็คือขายทองคำไปโดยเฉพาะธนาคารสวิสนะครับธนาคารแคนาดาหลายๆธนาคารกลางเนี่ยโอ้โหขายทองคำออกไป
ขายทอง ค่ะ อืม
แล้ว แลกเป็นเงินแล้วเอาเงินนั้นไปซื้อพันธบัตรนะแทน
พันธบัตร ค่ะ
แต่หลังจากนั้น ตัวการถือครองทองคำนะครับก็ลดลงมาโอ้โหปี 2008 เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
10% กว่าเองนะครับแต่ว่าตอนในขณะเดียวกันนี่คือการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็เพิ่มขึ้นแซงไปตัดตรงไหนเนี่ยปี
ค่ะอืม ค่ะ 1996
97 โอ้ช่วงต้มยำกุ้งบ้านเรา
97 ต้มยำกุ้ง crisis <chuckles>
โอ้โห มันบังเอิญหรือเปล่าเนี่ยช่วงต้มยำกุ้งคริสิสเนี่ยเป็นเส้นตัดกันนะครับระหว่างการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกับการ
อืม ค่ะ อืม อืม
ถือครองทองคำที่ลดลงและการถือครอง
ค่ะ
พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็สูงกว่าการถือครองทองคำของธนาคารกลางนะครับไปเรื่อยๆมาจนถึงล่าสุดมาปีนี้นะครับเราเริ่มเห็นการถือครองทองคำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แซงหน้า การถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐของธนาคารกลางทั่วโลกซึ่งนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี
พันธบัตร ค่ะ 96 อืม
1996 นี่คือกราฟิกซึ่งมีนัยยะที่สำคัญเลยทีเดียว อย่าลืมธนาคารกลาง
ค่ะ
เป็นสถาบันการเงินหลักของประเทศต่างๆ ทั้งหลายใช่ไหมเช่น
ค่ะค่ะ
Bank of Thailand Bank of Japan นะครับ Reserve Bank of India เนี่ยเขาหันมาโดยเฉลี่ยแล้วนะครับเขา ถือ ทองคำเนี่ยเป็น asset มากกว่า
อืม
US Treasury มันก็บอกอะไรบางอย่างนะครับ
อืม อือฮึ
และนี่ผมว่านี่คือปัจจัยที่สำคัญ
อืม
หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยผลักดันราคาทองคำให้สูงขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่ช่วงหลังสงครามยูเครน ก็คือหลังที่รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ใช่ไหมโลกก็คือพูดง่ายๆว่าเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยธนาคารกลางเริ่มหันกลับมาสะสมทองคำในปีนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ซื้อทองคำรวมกันของระบบธนาคารกลางทั่วโลกนะครับพันกว่าตัน
ค่ะ อืม
ปี 2023 ก็พันกว่าตัน 24 ก็พันกว่าตัน
พันค่ะ
ปี 2025 นี้ก็เชื่อว่าก็จะพันกว่าตันอีก ซึ่งเทียบกับก่อนหน้านี้นั้นไม่กี่ร้อยตันเองนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งน้อยมาก เพราะว่าเขาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าพันธบัตรของประเทศอื่น ๆ มากกว่าครับ
อืมใช่ค่ะก็ลองมาดูเรื่องของปริมาณทองคำทั่วโลกถืออยู่เนี่ยนะคะก็ถ้าตามข้อมูลที่รายงานกันนะคะก็จะพบว่าสหรัฐก็ยังเป็นผู้ถือทองคำมากที่สุดในโลกที่ 8,133 ตัน ตามมาด้วยเยอรมัน 3,350 ตันอิตาลี 2,452 ตันฝรั่งเศส 2,437 ตัน รัสเซีย 2,330 ตันจีนนี่ 2,299 ตันส่วนสวิตเซอร์แลนด์นี่ 1,000 กับอีก 40 ตันนะคะซึ่งจากตัวเลขทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่าปริมาณทองคำสำรองของสหรัฐ ยังมากกว่า 3 อันดับล่างอย่างเยอรมันอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสรวมกันขณะเดียวกันถึงแม้ว่าสวิตเซอร์แลนด์จะมีทองคำสำรองน้อยกว่าหลายประเทศแต่กลับมีปริมาณทองคำต่อหัวประชากรเขาเรียกว่า gold per capita เนี่ยมากที่สุดนะคะส่วนรัสเซียแล้วก็จีนก็เป็น2ประเทศที่รัฐบาลเริ่มสะสมทองคำในอัตราเร่งที่น่าจับตาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอย่างจีนนะคะทาง Bloomberg ก็รายงานว่าทาง PBOC ธนาคารกลางจีนนั้นซื้อทองคำเพิ่มติดต่อกันเป็นเดือนที่ 10 นะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อกระจายทุนสำรองให้มีความหลากหลายและลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์นะคะซึ่งก็มีการย้อนไปนะคะบอกว่าเมื่อประมาณปี 2020 ประมาณนั้นเนี่ยมีนักวิเคราะห์ ชาวจีนอยู่คนหนึ่งก็บอกว่าจีนนั้นมีเป้าหมายที่จะเพิ่มในการสะสมทองคำ อยู่ในสำรองเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะซึ่งจากชาร์ตตรงนี้อยากให้คุณทนงอธิบายเพิ่มเติมว่าตอนนี้ไอ้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นว่าแบงก์ชาติทั่วโลกถือทองคำมากกว่าพันธบัตรสหรัฐครั้งแรกในรอบกว่า 30 ปีนั้นมันมาจาก2ขาก็คือว่าทั้งธนาคารกลางที่สะสมทองเพิ่มกับทั้ง มีการเทขายบอนด์ของสหรัฐอเมริกาออกมาด้วยใช่ไหมคะคุณทนง
ถูกต้อง
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะครับ
ค่ะ
จีนเนี่ยเคยถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับตอนช่วงพีคเนี่ย
อืม
1.3 ล้านล้านเหรียญ ตอนนี้
ค่ะ
1.3 ถึง 1.4 ล้านล้านเหรียญนะครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดตอนนี้จีนถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเหลือเพียง
ค่ะค่ะ
700,000 ล้านเท่านั้นเอง
700,000
หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจีนค่อยๆลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจนถึงตอนนี้
ลด
พูดง่ายว่านโยบายของจีนคือจะไม่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต่อไปหรือถ้าหากว่าจำเป็นต้องซื้อเนี่ยซื้อเพียงแต่น้อยนะครับจีนเนี่ยมีเป้าหมายนะครับที่จะลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐและเปลี่ยนทรัพย์สินนั้นเป็นอย่างอื่นเช่นทองคำหรือพอได้ดอลลาร์มาแล้วก็เอาดอลลาร์นั้นไปลงทุนอย่าง
อืม ค่ะ
บ่อน้ำมันก็ได้นะครับไปขุดเจาะบ่อน้ำมันอย่างในที่เวเนซุเอลาตอนนี้มีอะไรเกิดอะไรขึ้นกองทัพของสหรัฐอเมริกาเข้ามาปิดล้อมเพราะอะไรเพราะไม่ชอบใจที่จีนไปขุดเจาะน้ำมันที่เวเนซุเอลาซึ่งทางสหรัฐอเมริกาถือว่าโอ้
ค่ะ ค่ะ
แถวนั้นทะเลแคริบเบียนแถวนั้นหน้าบ้านตัวเองจีนมาแหย่มนะครับซึ่งก็สะท้อนมาที่บ้านเราใช่ไหมบ้านเราก็มีบ่อน้ำมันในอ่าวไทย
ไทย อ่าวไทย
ซึ่งต่อไปก็เป็นการช่วงชิงกันเหมือนกันนะถ้าเกิดมีใครได้แล้วก็ใครไม่ได้ก็อาจจะ มีเรื่องมีราวกันนะครับแต่ว่านั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าทีนี้ประเด็นใหญ่ก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญอย่างที่บอก
ค่ะ ค่ะ
พอเศรษฐกิจโลกแย่ นะครับเราเข้าสู่ช่วงขาลง
ค่ะ ขาลง
ของเศรษฐกิจโลกประเทศต่างๆทั้งหลายเราดูตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยที่จะดีโดยเฉพาะยิ่งยุโรปก็ไม่ดีญี่ปุ่นก็ไม่ดีการค้าขายก็ไม่ดีเมื่อไม่ดีเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่า
ค่ะ
เวลาขายของไปแล้วจะได้ดอลลาร์น้อยลง
ค่ะอืม
นะเมื่อได้ดอลลาร์น้อยลงอย่างตอนนี้เราก็เจอกำแพงภาษีเท่าไหร่
อืม อืม
19% คิดว่าเราจะได้ดอลลาร์จากการส่งออกเนี่ยมากขึ้นหรือน้อยลงใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องน้อยลง
น้อยลง
เมื่อน้อยลงเราก็มีเงินเหลือนะครับ surplus นะครับหรือว่าการเกินดุลเนี่ย น้อยลงในการที่จะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวเลขนะครับ
อืม อืม
ที่การที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยดำเนินนโยบายกำแพงภาษีเล่นงานประเทศต่างๆทั้งหลาย
อืม ค่ะ
บราซิลเจอ 50% อินเดียเจอ 50% อย่างนี้อินเดียก็ไม่มีแรงกระตุ้นแล้วนะครับที่จะเอาเงินไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพราะว่าการไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็คือเป็นการความช่วยเหลือรัฐบาลสหรัฐในการดำเนินนโยบายการขาดดุลใช่ไหมแต่เมื่อทรัมป์เนี่ยไปลงโทษอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
แล้วเรามีเงินแล้วเรายังอยากไป ซื้อของประเทศที่ลงโทษเราอีกเหรอใช่ไหมอย่างบราซิลเพราะฉะนั้นเองลูกค้ารายใหญ่ๆเนี่ยที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยอย่างญี่ปุ่นอาจจะหงอนะครับญี่ปุ่น
ไม่ ค่ะ
และตัวเลขประเทศที่ถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพิ่มขึ้นคือสหราชอาณาจักรแน่นอนสหราชอาณาจักรก็ต้องเอาใจ อเมริกาใช่ไหมเพราะว่าเป็นประเทศที่ได้ภาษีดีที่สุดในยุโรปก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
10% นะครับพอๆกับสิงคโปร์เนี่ย
อืม
ก็กลายเป็นผู้ที่ถือครองพันธบัตรรัฐบาลแซงหน้าทางด้าน จีนไปแต่มันไม่ยั่งยืนไงอังกฤษก็เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเองก็อนาคตเนี่ยมันก็ชี้เห็นแล้วว่าพันธบัตรของรัฐบาลประเทศต่างๆทั้งหลายเริ่มที่จะไม่น่าไว้วางใจเพราะหนี้ล้นพ้นเมื่อหนี้ล้นพ้นนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนก็จะไม่พอใจ ในยิวหรือว่าอัตราผลตอบแทนที่ให้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าจะให้นักลงทุนไปลงทุนยิวหรือว่าอัตราผลตอบแทนก็ต้องสูงขึ้นเมื่ออัตราผลตอบแทนสูงขึ้นจะมีผลกระทบต่อสภาพคล่องต่อเศรษฐกิจต่ออัตราการกู้ยืมเงินภายในประเทศเพราะว่า อย่าลืมนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพันธบัตร10 ปีจะไม่เป็นเบนช์มาร์กที่ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้อัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆทั้งหลายภายในประเทศไม่ว่าอสังหาริมทรัพย์
อืมบ้านเบิ้ล
บ้านเบิ้ลนะครับรวมทั้ง
ค่ะ
credit card เขาก็อิงตัวนี้กันนะครับนี่คือส่งผลกระทบไปทั่วนี่ครับเป็นลูกโซ่เลยทีเดียว